บรรยากาศเย็นเยือกไงไม่รู้
ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ วังเวงวังเวงอากาศเย็นๆ อ๋อคน
ตัวนี้ใหญ่จัดเลย
อุ้ยสันอู้
อ๋อ
อุ้ยอุ้ย
อ๋อ
โอ้โห โอ้ได้สองตัวเลย โอ้ อันนู้นตัวใหญ่ทุกคนโหตัว
สวัสดีพี่ๆนะทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับมิสเตอร์สันเนี่ยงมกุ้งอีกแล้วนะอย่าเบื่อกันนะคือผมจะงมทุกวันแหละก็จะถ่ายให้ดูทุกวันแบบว่าวิถีชีวิตแบบชาวบ้านในการงมกุ้งมือเปล่านะครับนี่ยังไม่มีอะไรนะในอ่างกำลังวิทน้ำกำลังจะเข้าหมาย วันนี้ฝนตกนะครับฝนตกเป็นอะไรที่ผมชอบมากเลยนะครับผมต้อง
กำลังใส่น้ำ เปิดก่อน
ขออธิบายก่อน
ไม่มีอะไรนะเดี๋ยวหาว่า
ทำไมผมถึงชอบงมกุ้งเวลาฝนตกนะครับถ้าฝนตกติดต่อกันประมาณ 3-4 วันเนี่ยบางทีออกซิเจนในน้ำเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีกุ้งมันจะขึ้นมาเรียงริมตลิ่งและก็อีกอย่างหนึ่งถ้ากุ้งมันปรับสภาพน้ำได้แล้วเนี่ยเขาจะขึ้นมาลอกคราบ อ่ะคำว่าลอกคราบคืออะไรผมขออธิบายให้พี่ๆนะให้เข้าใจก่อนนะคำว่าลอกคราบของกุ้งก็เนื่องจากว่ากุ้งเนี่ยจากตัวละขีดอย่างเงี้ยลอกคราบขึ้นมาเป็นขีดครึ่ง2ขีดแล้วแต่
ก็เหมือนคนนะขยาย
ขยายร่างกายนั่นแหละแต่ กุ้งเนี่ยจะใหญ่ที่สุด ใช้ช่วงเวลาในการโตประมาณ เกือบ2 ปี คือโต2ขีดหลังจากนั้นก็จะเป็น3ขีดครึ่ง4ขีดแต่บางพื้นที่ถ้าน้ำสะอาดมากกุ้งจะขยายใหญ่ไปเรื่อยแต่กุ้งแม่น้ำแท้ๆนะผมกล้าพูดนะจังหวัดปทุมธานีสามโคกหรือแม่น้ำเจ้าพระยาบ้านผมเนี่ยไซส์ครึ่งโล2ตัวโลกว่าไม่มี
อืม
มันไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับแล้วก็การงมกุ้งเนี่ยต้องงมไปเรื่อยๆงมไปแบบ
อืม อืม
อย่างผมเนี่ยมีคนถามว่าพี่ฐานทำไมถึงไม่ใช้หน้ากากผมก็ใช้นะแต่คือ บางพื้นที่แม่น้ำเจ้าพระยาบอกก่อนบางทีมันขุ่นมองไม่เห็นอะไรไม่เห็นหรอก ผมก็เมื่อก่อนผมก็ใช้ก็เดี๋ยวนี้ก็
มาเป็นโคลนนะข้างล่างอ่ะ
มันเป็นโคลนด้วยมันก็จะมีช่วงที่ฤดูน้ำใสอ่ะใช้ได้
มีทรายก็มีบางที่ก็มีทรายที่เป็นปูนอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ บางทีการใส่หน้ากากเนี่ยมันต้องมุมอับมุมอะไรบางแล้วผมไม่ค่อยถนัดเรื่องใส่หน้ากากเพราะด้วยความเคยชินขึ้นมาเราจะหายใจทางจมูกไม่ได้เราก็เผลอหายเราต้องดึงหน้ากากออกแต่อย่างหนึ่งมันก็ safety ได้แหละแต่ก็คือหมอเคยเตือนแล้วบอกให้ผมใส่หน้ากากเวลาเราไปงมน้ำเนี่ยมันสกปรก
แล้วมีช่วงลงสันตาแดงด้วย
ใช่แล้วก็กุ้งเนี่ยผมอธิบายก่อนกุ้งอ่ะมันจะใช้เวลาโตเนี่ย ประมาณ2 ปีกุ้งใหญ่นะ
อือฮึ
ก็บางทีถ้าน้ำอุดมสมบูรณ์เนี่ยก็ประมาณปีกว่าและกุ้งแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยตัวที่ไหนมีมันมากก็คือตรงนั้นน้ำอุดมสมบูรณ์ มันได้กินอาหารตลอดอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็กุ้งแก่กุ้งโกคืออะไรก็กุ้งแก่ก็คือกุ้งที่แบบว่าน้ำไม่ดีอาหารไม่อุดมสมบูรณ์มันที่หัวน้อยอะไรประมาณนี้กุ้งอ่ะเวลามันที่หัวน้อยเนื่องจากว่าเขาไม่ค่อยกินเอางี้อ่ะรอ
เอางี้
EP หน้าอ่ะอันนี้คือเดี๋ยวผมจะเริ่มงมก่อน
EP หน้า EP หน้าอธิบายให้ฟังว่ากุ้งก้ามกรามกุ้งก้ามเหลืองกุ้งโก
เป็นไง
กุ้งอะไรเป็นยังไงเดี๋ยวดูรอบหน้าดีกว่า
แล้วก็การเจริญเติบโตของกุ้งเป็นยังไงอันนี้คือที่ผมออกมาพูดแล้วคือ
โอเค
ผมงมกุ้งมาประมาณเนี่ยเกือบ20 ปีอะพูดง่ายๆอ่ะ
วันนี้สาระสัน
ก็คือ
ไม่ใช่สาระตั้มนะวันนี้
มันจับกุ้งมันรู้กุ้งทุกอย่าง มันรู้ลักษณะทุกอย่างอ่ะเพื่อการเสียเวลาของงมกุ้งพูดพร่ำมามั่งแล้ว
วันนี้สาระสันเลยวันนี้
แต่อากาศเย็นมากเลยวันนี้ อากาศเย็นแต่น้ำร้อนนะครับแต่ถ้ายิ่งลงลึกก็จะเย็น
อุ่นๆนะอุ่นๆ
อ่ะ
โอเค
ครับผมขออนุญาต
ตัวเบลอ แกะกล้ามค่ะ อื้อหือกล้ามเบลอด้วยอันนี้ นี่หมูเลยอะ มันก็บึกเลยตัวนี้ ได้แล้วค่ะทุกคน อุ้ย
ไม่เดี๋ยวให้ซ้อน
อ่ะได้
เออ
ทุกคนตอนนี้ก็ ยังอยู่ที่เดิมอยู่นะ อ้าวมาแล้วค่ะ สวยมาก คลื่นเรือแรงอันตรายมาก คลื่น มาได้แล้วค่ะทุกคน โอเคค่ะ นี่จะผ่านมาพักนึงแล้วนะทุกคน บ้านล้างอยู่แล้วค่ะทุกคน โอ้ เดี๋ยว ก่อนนะ นี่ไงทุกคน ถือมือหนึ่งแล้วก็ ตักกุ้งมือหนึ่งต้องให้พี่ตัก ตอนนี้ก็ นี่ค่ะทุกคน ถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างนะคะทุกคนเพราะว่าสันเหนื่อย
บรรยากาศเย็นเยือกให้
ตอนนี้ก็จะเป็นแบบ วังเวงวังเวงอากาศเย็นๆ แถมเจ้าหมาเนี่ยทุกคน
ครับพี่ๆนะท่าน ที่ผมงมมาเนี่ย งมมาบ้านร้างเนี่ยหลายหลังแล้วก็ทำไมผมถึงงมบ้านร้างรู้ไหมเพราะว่าบ้านร้างเนี่ยมันไม่มีคนแล้วก็ไม่มีหมาบางทีเราไปงมหน้าบ้านเขาเนี่ยเราก็เกรงใจหมาเห่าและบางสถานที่เจ้าของบ้านก็ไม่ให้งมทั้งที่เรางมแบบเนี้ย นะครับผมก็เรือผมเนี่ยก็ติดไฟสว่างโล่งยังจะกลัวอะไรอีกนะครับเวลาผมงมผ่านบ้านใครเนี่ยผมใช้เรือผมเนี่ยจะเปิดไฟสว่างตลอดนะครับ เนี่ยอย่างบ้านร้างเนี่ยผมมีคนบอกงมแต่บ้านร้างก็คือบ้านร้างเนี่ยงมแล้วมันไม่โดนด่างมแล้วมันไม่โดนว่า นะครับเข้าใจไหมครับ
มันไม่มีหมาบางทีมัน
บางทีหมาเห่าอย่างเงี้ยเสียงดังเรานะครับพี่ๆน้าท่านเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะงมไปเรื่อยๆงมอีกสักประมาณ 2-3 ชั่วโมงวันนี้เรางมไปประมาณ2 ชั่วโมงแล้วใช่ไหม2 ชั่วโมงกว่า
ถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้าง
ถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างนะครับเพราะตอนนี้งมน้ำแรงมากเลย ครับท่านผู้ชม งมต่อดีกว่าพักเหนื่อยแล้ว
อ๋อทุกคน
ตัวนี้อยู่ลึกมากในแผ่นปูน
ไหนดูมือดิ อยู่ในแผ่นปูนนะตัวนี้ โอเคค่ะ บ้านร้างกิ้งเป็นคนบ้านร้างนะคะทุกคน แล้วตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอะ
ตัวนี้จะหาย เลือดเลย
ทางยาวไกลค่ะทุกคน อีกแล้วทุกคนใหม่นี้คือโลแล้วนะเนี่ยแค่ตรงแถวบ้านร้างนะคะทุกคนเลยมานิดนึง ไปนู่นแล้วค่ะ อ้าวทุกคน
ตัวนี้ใหญ่จัดเลย
อุ้ยฝัน
โอ้
ใหญ่มากอะทุกคนตัวนี้โอ้
โอ้
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
โอ้ย
พี่เวิร์น แล้วก็หนูก็ถึงไม่ถนัด
เดี๋ยวแป๊บ
โอ้โห ใหญ่มากดูก่อนล่าสุดโดนหนีบเลือดไปแล้ว ไหนไหนไหนไม่เห็น ไหน โอ้โห
แผลเต็มมือ
แผลเก่ายังไม่หายไง
ไม่
แผลใหม่มาอีกแล้ว
เป็นหน้าผาเป็นโขดหิน
แผ่นปูนเหรอ
แผ่นปูนถล่ม
อ๋อ เข้าในสวะค่ะทุกคนโน่นอยู่โน่น ดูดิ สวะแน่นๆ
ชนนะ
ออกมาได้แล้วทุกคน สวะแน่นเลยไหน โอ้โห โอ้โห
อย่าเพิ่งโอ๊ย
โอ้โหได้สองตัวเลย โหทุกคน โห อันนู้นตัวใหญ่ทุกคนโหตัวใหญ่สองตัวเลยเข้าอีกนะทุกคนเข้าไปแล้ว เข้าไปนู่นแล้ว ใหญ่มากโอ้ มันจะหนีบเอา ใหญ่มาก เข้าไปเลยค่ะทุกคน ดูดิ อันตรายนะทุกคนไม่ลอกเลียนแบบนะ เพราะว่าในสวะมันมีอะไรบ้างก็ไม่รู้ ฝันก็เข้าไป ไปไหนเราไม่รู้ อ๋อเข้าไปไหนนู่นทุกคน เข้าไปนู่นแล้วทุกคนโอ้โห ทุกคน ถามจริงมีใครกล้าเข้าไปอย่างงี้บ้าง อันตรายนะทุกคนบอกเลย ไปนู่นอยู่ตรงกลางๆอ่ะ ทุกคนถามจริงตั้งแต่ตรงนู้นนะ มายันเนี่ย มีใครให้มากกว่านี้บ้าง สุดจริง เข้าไปนู่นทุกคน ยังไม่ออกเลยทุกคนอยู่ไหนแล้วเนี่ยอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่ค่ะ หมายนี้ก็ได้กี่ตัวแล้วโอ้โห มาแล้ว นิ่งๆเลยได้แบบนิ่งๆเลย น้องหมาน้องหมาอย่าเห่านะ มันงมกุ้งนะอย่าเห่านะ ว้าว อะไรอะสัน ปลาบูทุกคนพี่บุญมัน พี่บุญไปช้อนไป เฮ้ย โอ้พี่บุญมันจะกระโดดไหม มันจะกระโดดไหมอะ เอาข้างล่างไหม ทุกคน ปลาบูตัวเบ้อเลย ดูมือดูมือ โหแตงต้มยำโคตรอร่อยอะ แล้วคนงมไหนละ มือเปล่าก็มาอ๋อเดี๋ยวก่อน
อยู่ในห่วงยาง
อยู่ในห่วงยางนะคะทุกคน พักก่อนเปล่า
พักก่อน เอาครับทุกผู้ชมพอแล้วเดี๋ยวไปสรุปผลที่บ้านกันดีกว่าครับผมไม่ไหวแล้วเหนื่อยนะครับ นี่ยืนอยู่บนหัวไม้เนี่ย น้ำแรงปี๊ดเลยดูเลย ครับผมไปเอาครับพี่ๆนะเป็นไงครับผลงานวันนี้นะครับกุ้งแม่น้ำมิสเตอร์สันนะครับวันนี้ประมาณ 4-5 กิโลนะครับกุ้งไซส์ใหญ่นี่เลย นะครับแล้วก็นี่ จักรพรรดิน้ำจืดนะครับก็คือปลาบู่นี่แหละผมจะเอาไปต้มยำไม่ต้มยำก็แปะอะไรนะนึ่งซีอิ๊วนะครับอร่อยมากเลยครับนี่จักรพรรดิน้ำจืดเลยนะเป็นปลาที่เนื้อดีที่สุดนะครับ นี่ กุ้งแม่น้ำมิสเตอร์สันนะครับอย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ดูคลิปน้องให้จบห้ามกอข้ามนะครับแล้วก็คอมเมนต์อะไรมาก็ได้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหน่อยนะวันนี้นะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม บู